สวัสดีชาว Socialcam ครับ วันนี้ครับ แก๊ง โอเคอนิมอล เรามากินบะหมี่ชายสี่ในห้างสำโรงครับ ครับ <laughs> งั้น เราสั่งเมนูที่แพงที่สุดครับ
คือยังไงรสชาติมันเหมือนบะหมี่
ชายสี่
ชายสี่เลยหรือว่ายังไง
ชายสี่นี้ตกไปเลยครับ นี่ชายห้าชายหก
ตกไปเลย แล้วไปถ่ายเขาทำไมอ่ะ
จะให้ดูครับ นี่ครับเมนูอาหารครับ
ไม่ได้สั่งมาหน่อยเรากินแป๊บซี่
ใช่ครับ เราสั่งแบบซี่มานั่งกิน
เมนูที่แพงที่สุด
ถุย ไม่ใช่ครับ ก็ อันนี้เรามีเส้นคนรู้จักข้างใน ครับ กลับมานั่งที่ครับเขาไล่นะครับ
กินได้กินไม่ได้ก็อยู่อีกเรื่องหนึ่ง
ก็ จะบอกว่า เงินมันเหลือ คือบอกว่าดูหนังนะ
ดูหนังป้ายเมเจอร์แม่งหลอกลวง
มันบอก ครับ
แม่งหลอกลวง
เฮียโดนฟ้องได้พี่
ฟ้องแม่งเลยดีกว่า
มันบอกว่าอะไรครับมันบอ
เราต้องฟ้องมันดิ
กว่าอะไรครับ มันบอกว่าอะไรครับ
มันบอกว่า6 กันยาวันนี้วันอะไรอ่ะ6 กันยา 6 กันยาครับผม
หนัง 6 กันยาครับ หนังมันเรื่องอะไรครับ
สารแนโอสไก
โอสกาย
ครับผมจะ
ก็คือ ขาด feel จาก ญี่ปุ่นมาก็เลยมากินอาหารญี่ปุ่นเหมือนกัน
ประมาณนั้น
กินบะหมี่อะ
มา บะหมี่นะครับไม่ใช่ราเมง สีแม่งเหมือนบะหมี่มากเลย
<laughs> ยังพี่มันยังไม่มา พี่ยังไม่รู้
นี่มึงดูรูปดิ บะหมี่ชัดๆ
พี่อย่าไปเชื่อภาพลักษณ์มัน
100 กว่าบาทปากซอย35 บาท
พูดอย่างนี้จะได้ออกจากร้านเขาหรือเปล่าไม่รู้เลยนะ
ไม่เป็นไรเขาเชียร์ไม่อยู่
งั้นก็เดี๋ยวอาหารมาแล้วมาอีกคลิปหนึ่งครับ